พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ระบุว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะที่ช่องบกยังคงเป็นปกติมีการตรึงกำลังของทหารทั้งสองฝ่ายตามเดิมส่วนการปรับถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ชายแดนต้องรอผลการประชุม อาร์บีซี ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ
พยายามที่จะไม่ใช้ระยะเวลานาน ก็จะคุยกันทั้งสองฝ่ายครับว่า ถ้า มีโอกาสเราก็จะ พยายามที่จะถอนทหารทั้งสองฝ่ายให้เหลือไว้เฉพาะจำเป็น ตัวนี้ก็แนวโน้มดีครับดี
ที่บอกว่าจะมีการพูดคุยในแนวโน้มหมายถึงว่าในระยะเวลาประมาณไหนครับท่านครับ
อันใกล้นี้ครับอันใกล้นี้ครับครับ
อันใกล้นี้จะมีวาระการประชุมแบบส่วนตัวหรือว่ามีประชุมลับหรือประชุมเจรจา
ไม่มีครับประชุม อาร์บีซี ก็โต้เลยครับไม่มีรับอะไร เดี๋ยวประชุมเสร็จก็ออกมาแถลงเลยครับ
แสดงว่าเรื่องของตรึงกำลังทหารนี้ต้องรอ อาร์บีซี ให้เรียบร้อย
รอก่อนครับรอมติ อาร์บีซี ก่อน
แม่ทัพภาคที่ 2 ยังระบุอีกว่าหลังการประชุม เจบีซี สถานการณ์ในพื้นที่ยังเป็นปกติไม่มีความกังวลซึ่งต้องรอผลการแถลงอย่างเป็นทางการของสมช.ในการยกระดับมาตรการต่างๆซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพว่าจะมีมติออกมาอย่างไรขณะเดียวกันก็ไม่มีความกังวลที่ทางฝ่ายกัมพูชาจะยึดแผนที่1-2 แสนเพราะว่าเป็นเรื่องของทางฝ่ายกัมพูชาแต่ทางฝ่ายของไทย ก็ยึดแผนที่1ต่อ 50,000 ซึ่งเป็นอธิปไตยของเราค่ะ